เคยเห็นบ่ค่ะ ต้นอะไร หมากคือจั่งหมากทับทิมนี่บ่แม่นเด้ <laughs> ลุงกำนันว่าต้นลุมพุกว่าซั่นค่ะ กินไม่ได้เนาะ
กินไม่ได้ กินไม่ได้
อยากฮู้ทางในเป็นจั่งใด ต้นลุมพุกว่าซั่น
เดี๋ยวมาเลย
ต้นลุมพุก เดี๋ยวให้ลุงทุบให้เบิ่ง ต้นลุมพุก คืออะไรต้นลุมพุก
แต่ก่อนมีสองต้นเหรอ แต่ก่อนมีสองต้นอยู่กับต้นกระโดน
อยู่ทางพุ้นบ่
ฝากข้าง
เออ อุ้ยดิ อุ้ย ควรค่าแก่การอนุรักษ์
เออ มัน
นี่
ตอนนี้แต่ก่อนมันหลายต้น
อันเห็นที่แรกดีใจ ฉันนึกว่าหมากมังคุด <laughs> เห็นอยู่พื้นน่ะ ต้นลุมพุกว่าซั่น อ่ะ ลุงทุบดูข้างในซิเป็นยังไง ต้นลุมพุก อุ้ย หมากแม่พุ่นน่ะ
ใบ
นี่นี่นี่ ลูกเพิ่น นี่ใบมันๆ หนาๆ จ้า ต้นลุมพุกว่าซั่น นี่ไว้เพิ่นจะโลนเต็มพื้น ฉันดีใจ ฉันนึกว่ามังคุดเลย ฉันนึกว่าสวนฉันมีมังคุด ลุมพุกจ้า ทับทิมก็ไม่ใช่ เอาลุงทุบดู ลุงทุบดู
เดี๋ยวทุบให้ดู
เดี๋ยวทุบให้ดูจ้า ต้นลุมพุก ต้นลุมพุกจ้า เคยเห็นบ่พุ่นน่ะ มีฮอดหมากอยู่ปลายๆ พุ่น
หมากอ่อนมันนี่ตำ
ตำได้บ่
ได้อยู่บ่
อุ้ย
ตำเปียกตำ ใส่หมูแดง
อ๋อ เป็นจังซี่นี่เอง แต่กินไม่ได้เนาะ เอาเหมือนจะกินได้เด้
คล้ายๆ บักกะทกลกเนาะ
ไม่
กินไม่ได้เลย
เปียกมันนี่ตำ
เปลือกตำ โอเคค่ะ ต้นหยังก็
ลุมพุก
โอเคจ้า